สวัสดีครับทุกท่าน
แต่เผ็ดเด้อ
มากินข้าวฝีมือเชฟเป้าเด้อ
ได้บักพริกตัวนี้มันของแท้ตัวนี้เผ็ด
ก้อย
พริกนี่ของแท้
โอ้ยนี่เดียว
มันพริกของแท้ของปลอม
พี่กันนี่ตัว
ว่าช่วงนั้นบ่เผ็ดนะ
ว่าไงบ่
แมงวันคือหลายแต่บางหันเขากินคือบ่มีแมงวัน
โอ้ยก้อยขมๆฝีมือเชฟเป้าผักบักแตงมีอยู่ตัวนี่นี่
แตงหน่อยเดียวมันเหี่ยวแล้ว
มันกินไปหยัง
ยังอยู่
เอามากิน
แหมนี่หามือผมบัก
ท้องปรุงสำนักบักแตงเลย
กระเทียมก็มีตัวเฮ้ย
บักแตงท้อง
มา
กัน
บักแตงหัวปรุงสำนักเลย
ก็ได้นี่เนี่ย
โอ้ย
อืมอืม
กระเทียมมาเหมือนมันยำ
แซ่บแห้งเว้ย ก่อนไม่ได้พี่น้องก็แซ่บแห้ง
เบิ่งมันสิกินนี่เบิ่งเนี่ยหัวใหญ่มันสิกินนี่เบิ่งมือ
อ๋อแซ่บแห้งครับแซ่บแห้งโอ้เชฟเป่าฝีมือแห้งเด้อครับเด้อ
ยามได้กินแต่ปลาทูทีล่ะ ไม่พอก้อยผู้อยู่
อยู่กับหน้าเพิ่นให้กินแต่ปนปลาทู อ๋อเชฟเป่ากินแต่ก้อยบัด
ถือใจเป็นยังเนาะ
ถือแกเป็นหยัง
ตลาดนัดพอเอง
บักพริกกับบ่เผ็ดนี่
พริกหวาน
เป็นไดเป่า
อืม
เอาเผ็ด
ไก่ก็เป็นโต อาหารเจริญแห้งมื้อนี้
บักพริกอีหยัง
พิษแต่จีกบ่ได้บ่ได้เอามีดไว้เนาะ หยาบแฮงเว้ย
กัดด้วย
แทนโลด
บ่มีมารยาทเข้าป่ะ
โอ้ย หน่วยเดียวได้ผลเว้ย เจ้ากินคือเก่าล่ะมัน แซ่บน้ำก้อยนี่มันเกรี้ยว
เนาะบ่ต้องซับเนาะ ก็ไปโตตัว
บ่เป็นหยัง
บ่ เอาลักโตมาปล่อยปีกมันหยาบแฮง
มีบักแตงก็มาหยังก็บ่ ปาดเว้ย
นี่ก็บ่มาปะ
นี่ก็ว่ามา
ก็เออ
แล้วก็
กระสอนนี่ล้างมา
คือไปมีปาด
ล้างมาก่อน
ย่างนะ
ก้อย
นี่คือบ่าย
เออก็บายไป ข่อยเพชรบักพริกหน่วยเดียวอยู่เย็น นี่ไก่ก็มี มากินข้าวนำกันเด้อ แนวแซ่บๆก้อย
พอเด้ออื่น
เอา
บ่ใส่เอี่ยเจ้าของใส่ผัก
กำลังแจก
ใส่บักแก้วมันก็บ่ลูกเด้อ มันได้กิน
กำลังแซ่บเด้
อืม
กำลัง แซ่บ
มันเป็นตัวยาว
ตอนยังไง
เจ็ดยังก็จะจมหลายถุงเถอะ
มันก็บอก
กำลังกินก้อยแซ่บๆอย่าจมเด้อ เผ็ดบักพริกกับปานนั้นอยู่
มันเพื่อเกลือแจ่ว
แต่ก็คือบนร้อนพวกเหลี่ยมอยู่กับยำไปไปหยัง
ก็ว่าแต่มันบ่เผ็ดนี่ล่ะ
เรื่องคือซื้อมามื้อนั้นก็บ่เผ็ดบ่เม็ดเลย
เผ็ดแล้ว
มันคนลาวข้าวคั่วก็ยังหอม
อืม
เออ
มันเป็นข้าวคั่ว คือข้าวคั่วมันไปซื้อนำคนลาวบ้างข้าวคั่วเอามาใส่ก้อยหอมมาห่วย
เรื่องว่าห้ามซื้อของนำคนไทยเหรอ ต้องเล่าอย่างเดียว
อืม
คนลาวเรามันขัวเองไง
อืม
อืมบักพริกก็บักพริกขัวเอง
คุยเอาคุยเอาก้อย ถาดหนึ่งเว้ย ถ้าก้อยเล่นก้อยอีหลีเว้ยถาดหนึ่ง
คนสี่คนตาบ่โป้บ่ยังสิกินหมดเว้ย
เออ เออไก่ก็มีเป็นตู้ เบิ่งที่ผุด
อืมมันหลาย
เบิ่งที่ผุดมีแต่ปีไก่
ไก่บ้านนะหยาบ ต้มบ่เปื่อย
เออ
ต้มใหม่เด้อต้มใหม่เด้อมื้ออื่นเช้าบ่เปื่อย
จักสิกินหยังเนาะเป่าเนาะมื้อนี้
อืม
กินบ่ได้เว้ย
ไก่เป็นโต
ต้มบ่เปื่อย
บอกต้มด้นๆ
เขาก็นึ่งไว้แล้วตัว
จ้าเพิ่นบอกตอนแรกต้มด่วน
ป่งไว้แต่กูว่า
เอาว่าปรุงไว้อยู่ดอกเออ ปรุงไว้ก็ปรุงไว้นำเราเป็นหยังไงนี่ <laughs> เอามีดมามีดเป็นหยังคือบ่ปาดเอาไปไว้ไว้ตาย <laughs> มีด
เห็นเอาจังว่า
กัดเลย
บ่ กันสิบวช
บอกเจ้าแล้วก็ว่าเห็นหัว
นั่นแหละมีดเอามาเมียก็ไปไหวอยู่เว้ย ยันแต่หมูใส่
บ่ถึงว่า
มีเขาบ่ให้หั่นไก่เขาให้หั่นเนื้อวะ
บอกงั้นยังดาวอยู่
เขียงมันนำ
เอาเสียงมานำเข้ามา
กูว่าเอาไว้ด้นๆมีแต่ว่าพอแหละ
อืม
ถ้าบอกว่าไว้ยันโดด บ่ฟังความเบื่อยัง
ก้อยบ่สิบ่มีคนกินอีหลีบ่ก้อยนี่แหมฟังว่าเนี่ย สิพากินแต่ไก่ซั่นบ่
กินไม่พยางนะ
เออเนาะเป่า บัดนี้ก้อยฝีมือเป่าเต็มถ้วยอยู่เฮ็ดจั่งใด
มื้ออื่นบ่ต้องมื้ออื่นบ่ต้องกอด
โอ้
ก่อนนี้มันก็
ปุ่นเอาเลยบ่มันแล้ว
อัน ลวกเอา โอ้อันขัวไว้มื้อเช้ากินข้าวแต่ดึก ตามไปขายของ มันสิหั่นไว้ให้แม่นางก่อน
มื้อนั้นเพิ่นว่าจั่งใดเจ้าฮู้บ่ ซื้อกระดูกมาต้มเด้อ ให้ยายนางเห็นเพิ่นว่า เลยบอกเพิ่นว่าเห็นกับหมาเด้อเว้ย ก็สิแม่นตัวเพิ่นว่า เพราะได้เห็นเพิ่นว่า
บอกไปเรื่อยเนาะเจ้าเพราะเออตีแนวสิเว้าถ้าบ่ดึกบ่ได้เมียเขา
นี่อยู่ไปซื้อมันนั้นมันบ่ได้กระดูกได้เนื้อมา เว้าหยังก็เว้าคือแต่แท้เพิ่นอยากเห็นก็บ่ว่าเพิ่นอยากเห็นเด้อ
เอาว่ามันอันหม้องใด40 บาทซื้อมาหลายซื้อมาให้กูเบิ่งให้หน้าแล้วว่ะ เราอยากเห็น
มันถือว่าเฉย
อันกุ้งยามใดสิได้กินแล้วว่ะ
ยามมันมีพุ่นล่ะช่วงนี้น้ำมันบ่ทันขึ้น น้อยเป่า
<laughs> กุ้งอันยามใดสิได้กินแล้ว
หมดแล้วข้าวบนนี้จากกันก็ได้กิน
จักไผหนีไผเว้ย
นี่ตัวมาแต่ดึกปานนี้เว้ยข้อยแล่นนำบ่ทันเว้ย จักอันไปทางไหน
บาปหมู่เพิ่นตื่นแต่ตีสี่เปิดไฟเก็บเตียนปื้อ ปึ๊บปึ๊บ
เอาตื่นมากินกาแฟ
ถามว่าผู้ใดเปิดไฟบ่ฮู้จ้อย มีแต่หลวงพ่อเปิด หน่อยน่ะ
เอาตื่นมากินกาแฟ มาอยาก ถ้ายังจะบ่ต้มกาแฟกิน
เบิดบ่นี่
บ่หมดดอก เดี๋ยวข่อยลวกกิน อันกับอันนั้นกับผู้แห้งที่แรก
พูด เอาแหน่บาด
แมงวัน
น่ะ แมงวัน